จังหวัดภูเก็ตเริ่มต้นดีเดย์วันนี้เป็นวันแรกในการปิดทุกรอยเชื่อมต่อระหว่างตำบลเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายยานพาหนะและบุคคลให้น้อยที่สุด ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดภูเก็ต
ที่ที่ไหนครับเนี่ย โรงโรงพยาบาลสนามครับ อ๋อโรงพยาบาลสนามโอเคจิตอาสาเชิญนะ
หลังจากที่จังหวัดเริ่มดีเดย์ปิดรอยต่อระหว่างตำบลเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายบุคคลและยานพาหนะ โดยการตั้งด่านหรือจุดตรวจคัดกรองในทุกท้องถิ่นที่มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว ทั้งด้านสถานที่และเจ้าหน้าที่ประจำจุด โดยแต่ละจุดมีปลัดอำเภอเป็นหัวหน้าชุด มีฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคอยประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกับด่านตรวจคัดกรองตำบลราไวย์ถนนวิเศษ รอยต่อระหว่างตำบลราไวย์และตำบลฉลอง วันนี้มีการสแกนยานพาหนะและคนเข้าออกอย่างเคร่งครัด
จุดนี้ก็เป็นด่านคัดกรองอีกจุดหนึ่งนะครับที่สแกนคนเข้าออกในบริเวณนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว พี่น้องประชาชนในพื้นที่ราไวย์นั้นยังอยู่กับบ้านซะส่วนใหญ่นะครับยังไม่ค่อยออกมา ทางเทศบาลเองได้ให้รถออกประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันตอนนี้นะครับว่าช่วงนี้เราต้องหยุดการเคลื่อนไหวนะครับอยู่กับบ้านให้เยอะที่สุดนะครับออกมาได้เฉพาะที่จำเป็นมาซื้อหาอาหารเพราะว่าเราแจ้งพี่น้องประชาชนว่าเราจะหยุดการแพร่เชื้อเนี่ยภายในเดือนนี้ให้ได้นะครับเพราะเป็นช่วงหน้าร้อนเราจะไม่ให้ปล่อยไปถึงหน้าฝนนะครับ
ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง หรือกรณีมีเหตุฉุกเฉิน ต้องเดินทางข้ามพื้นที่ ก็สามารถติดต่อแจ้งเหตุผลความจำเป็นได้ที่ จุดคัดกรองแต่ละพื้นที่ ทางหัวหน้าชุดซึ่งเป็นปลัดอำเภอหรือปลัดเทศบาล ก็จะร่วมกับคณะทำงานทำหน้าที่วินิจฉัย และอนุญาตเป็นรายกรณีไป อย่างไรก็ตามในวันนี้มีประชาชนบางส่วนที่มีความจำเป็น ต้องออกนอกพื้นที่ได้มาขอกรอกแบบฟอร์ม บัตรประจำตัวสำหรับเดินทางข้ามเขตอำเภอใบสีเหลืองและเดินทางข้ามเขตตำบลใบสีฟ้า และนำยื่นต่อปลัดอำเภอหัวหน้าชุดปฏิบัติการประจำด่านตรวจคัดกรอง เพื่อพิจารณาคำขออนุญาตเดินทางเข้าออกนอกพื้นที่ตำบลและอำเภอ ตามความเหมาะสมและเหตุผลจำเป็นจริงๆเท่านั้น
และเนี่ยเพิ่งมากรณีหนึ่งก็ กรณีของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มามีไฟบินเขาที่กรุงเทพเขามารับคนของเขากลับ เราก็ต้องออกหนังสือให้เขาเดินทาง เพื่อไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิครับแล้วคนที่ได้รับการอนุญาตเนี่ยที่ผ่านด่านมาคนที่ ได้รับการอนุญาตให้ผ่านเข้ามาเราก็ต้องตรวจคัดกรองทุกคน ไม่ใช่ว่าโชว์บัตรแล้วผ่าน ต้องมาตรวจคัดกรองก่อน
มันไม่มีใบผ่านทาง ถ้ามีผ่านทางเข้าไปออกไป
นายคำเพชรพัดก่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลกะรนเป็นชุดปฏิบัติการประจำจุดตรวจตำบลกะตะกะรนเล่าให้ฟังว่ายังคงมีประชาชนขอข้ามเขตแต่การอนุญาตให้เดินทางข้ามรอยต่อระหว่างตำบลเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตที่มอบหมายให้นายอำเภอแต่ละอำเภอพิจารณาอนุญาต ส่วนในการอนุญาตนั้นให้ยึดตามคำสั่งจังหวัดภูเก็ตเป็นหลัก ซึ่งให้การยกเว้นบุคคลตามคำสั่ง เช่น บุคคลที่มีความจำเป็นเพื่อการพบแพทย์ การปฏิบัติหน้าที่แพทย์พยาบาล โทรคมนาคม ไปรษณีย์ หรือบุคคลที่เป็นข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ที่ยังต้องให้บริการประชาชน รวมถึงยานพาหนะขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค และยานพาหนะที่ใช้ในราชการ อย่างไรก็ตามมาตรการปิดรอยต่อระหว่างตำบล ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้มอบนโยบายว่าให้ผ่อนปรนสำหรับบุคคลที่มีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น เพื่อให้กระทบพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด และเพื่อลดการเคลื่อนย้ายของประชาชนให้น้อยที่สุดด้วยเช่นกัน เพราะไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถยับยั้งโรคโควิด สิบเก้า ได้ภายใน สิบสี่ วัน ตามแผนของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต
บริเวณนี้ค่ะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างกะตะกะโรนและเทศบาลตำบลราไวย์นะคะ วันนี้เรายังคงเห็นเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติงานกันอย่างเคร่งครัดค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนในแต่ละเขตตำบลนั้นข้ามผ่านมานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะขวัญไทย เอ็ม โอ รายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ